สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty มีบ้านทาวน์เฮาส์ในโครงการหมู่บ้านคาซ่า ซิตี้ นครปฐมมาแนะนำให้รู้จักค่ะ บ้านตั้งอยู่บนพื้นที่ สิบแปดจุดห้า ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตร เป็นบ้านสองชั้น มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ด้านล่างมี หนึ่ง ห้องโถง และได้กั้นห้องอีกหนึ่งห้องมาเพื่อเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ในส่วนของพื้นที่ครัวก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าเราได้มีการแบ่งห้องกั้นห้องไว้ชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมห้องนอนด้านบนกันนะคะ ห้องแรกเป็นห้อง master มีขนาดใหญ่ที่สุด ติดกับริมหน้าบ้านสามารถมองออกไปทางหน้าต่างได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำสามารถเข้าออกได้สองทางค่ะ ทั้งจากห้อง master และพื้นที่ส่วนกลาง ห้องที่สองมีสีสันสดใสน่ารักเหมาะสำหรับเด็กๆค่ะ มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เลือกกันได้หรือยังเอ่ยว่าอยากจะนอนห้องไหนกัน ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้ที่อบอุ่นและพร้อมอยู่ ติดต่อที่ Postperty ได้เลยค่ะ